สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 26 กับ 27 มกราคมนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี 5 กับ 8 นะคะ 7 กับ 0 50 51 53 57 58 59 80 81 82 83 84 85 86 87 88 388 58 582 790 875 นะคะ จับคู่ก็ 5005 5885 8778 8008 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับดาวโจนส์8 กับ 1 4 กับ 7 80 81 82 84 85 86 87 88 นะ 10 11 13 14 15 17 18 471 184 387 781 เนาะ จับคู่ก็ 8118 8448 7117 4774 นะ 8 มาเหมือนกันเด้อ8 กับ 7 มาทั้งสองแนวทางนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ